อัจฉริยะฟาดมินนี่ แค่เด็กเล่านิทาน ชี้พิรุธพูดไม่ตรงฝั่งบิ๊กโจ๊ก วันที่ 29 กันยายน ปี 66 นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม กล่าวถึงประเด็นการให้สัมภาษณ์ของตนเอง ที่เกี่ยวข้องกับมินนี่ต่อสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ 28 กันยายนว่า ตนเองเห็นแล้วรู้สึกเหมือนเด็กเล่านิทาน ทุกอย่างที่พูดเหมือนสคริปต์ที่มินนี่และทนายความนำมาแจกให้กับสื่อมวลชน คิดว่าน่าจะท่องมาตั้งแต่ประเทศสิงคโปร์จึงเหมือนพูดในกระดาษ สิ่งที่มินนี่พูดยิ่งทำให้ทุกอย่างดูแย่เพราะขัดแย้งกับสิ่งที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเคยให้สัมภาษณ์ว่าเจอมินนี่เพียงแค่ครั้งเดียวแต่มินนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเจอบิ๊กโจ๊กถึง2ครั้งรวมถึงยังขัดแย้งกับคำให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยที่บอกว่าไม่เคยพามินนี่ไปงานเลี้ยงที่มีคลิปร้องเพลงร่วมกับบิ๊กโจ๊กแต่มินนี่ให้สัมภาษณ์ว่างานเลี้ยงดังกล่าวพลตำรวจเอกภาคภูมิเป็นคนพาไปส่วนประเด็นที่พลตำรวจเอกภาคภูมิยืมเงินมินนี่นั้นจะเป็นไปได้อย่างไรเป็นถึงตำรวจยศพันตำรวจเอกแต่ไปยืมเงินเด็กกะโปโลเป็นไปไม่ได้พร้อมอยากให้สังคมให้ความสำคัญถึงเรื่องบัญชีม้ามากกว่าว่าทำไมมินนี่ถึงมีบัญชีม้ามากกว่า100บัญชีตอนที่ตำรวจชุด PCT ไปตรวจค้น